ถึงเวลาต้องหาความมันขอสักวันได้ไหม ค้นหาความท้าทายแปลกใหม่ให้ใจเรา ครั้งเดียวที่เกิดมาครั้งหนึ่งที่ได้ทำฝันนั้นไม่เกินกว่า ค้นหามันหรือยัง ครั้งนี้ต้องลอง
สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับรายการนี่แหละมันส์กันอีกแล้วฮะในสัปดาห์นี้เรามาอยู่กันที่ริมทะเลสาบเมืองทองธานีกับงานดีๆฮะ D1 Grand Prix Series Thailand Professional Drift นะฮะโอ้โหสุดยอดแค่ไหนจี๊ดจ๊าดแค่ไหนเราต้องไปติดตามกันให้ได้ห้ามพลาดเลยทีเดียว คนที่ชอบ Drift นะฮะขาแรงขาจี๊ดจ๊าดทั้งหลายโอ้ยวันนี้จัดให้เต็มๆไปดูกันฮะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับรายการนี่แหละมันส์กันอีกแล้วฮะในสัปดาห์นี้เรามาดู Drift นะฮะกับงาน D1 แหมต้องเรียกว่าสุดยอดขา Drift ทั้งหลายไม่ควรพลาดฮะเรามีไฮไลท์มันๆมาฝากรวมไปถึงนี่ฮะใครที่รักความแรงจี๊ดจ๊าดแบบ เจ้ากระทิงดุฮะกับ Lamborghini ห้ามพลาดเดี๋ยวชมตัวอย่างแล้วรีบกลับมาเลยนะฮะ
ตอนนี้เราก็อยู่กับอีกหนึ่งคนแหมที่เคยไปร่วมชะตากรรมที่นิวซีแลนด์มาแล้ว ตอนนี้อยู่กับคุณหมิงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีชาวแฟนๆนี่แหละมัน
สุดยอดอยู่แล้ว
แล้ววันนี้เราอยู่กันในงาน
ตอนนี้เราอยู่กับ
D1 Grand Prix Series 2012 ซึ่ง
แน่นอนที่สุด
จัดเป็นปีแรกเลยแล้วเราก็ตื่นเต้นมากที่เราได้ส่งทีม PTT Forma Drift Team ลงแข่งขันครั้งแรกของประเทศไทย
น้องชายผมฮะพี่น้อง
DJ Day เขายังไง
ได้ที่หนึ่งฮะไม่อยากคุยเลย
คว้าแชมป์ไปแล้วฮะ เมื่อวานนะครับ ก็ยินดีด้วยกับ DJ Day นะครับ
นี่โหเห็นรถเข้าร่วมประกวดการแข่งขันแล้ว
แฟนๆขา drift เนี่ย ลงสมัครเนี่ยถึง 72 คัน แล้วเราเฟ้นหาอันดับหนึ่งกัน ไม่เคยเห็นเลยคนดูเยอะขนาดนี้
ก็เรียกว่าเป็นระดับมาตรฐานขึ้นมาทันทีครับ
นะครับ
detail ดีๆวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณหมิงมากขอบคุณครับ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่อีกหนึ่งนัก drift ฮะเขาเรียกมือไวโหไวมากกับนี่นะชัดบอดี้สแลม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเพื่อนอยู่ๆไงมาแข่งงานนี้ได้เลย
ก็มันเป็นงานที่ถ้าเราจะไปแข่งเราต้องไปญี่ปุ่น แต่ว่าตอนนี้ทาง Inspire เขา
จัดมาให้
เราก็ต้องมาทางที่เราไม่ได้ซ้อมเลย
กรรมการให้คะแนนผลไหม
ก็โหดครับ เรายังไม่เข้าใจระบบ dodge ใช่ เราเลย angle เยอะ
เยอะแล้ว
เยอะไป
หมุน
หมุน คือหลักการให้คะแนนของทางบ้านเรา คือทางบ้านเราเนี่ย ถ้าหมุนศูนย์ แต่ทางของเขาถ้าหมุนแต่คุณต้องขับให้จบ
ใช่
คุณก็ยังมีคะแนน
หน่อยหนึ่ง
หน่อยหนึ่ง50กว่ามั้งผมได้50กว่าเอง
จริงดิ <laughs> ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่วันนี้2 วัน
เมื่อวานดีกว่า คือดีกว่าถึงแม้ว่าคะแนนที่วัดจาก drift box ออกมาดีกว่า
ฮะ
คือด้วยความ firm เราพักผ่อนมาเยอะ แต่ว่าวันนี้มัน
จะบอกตรงว่าเมื่อคืนก็มีคอนเสิร์ตอยู่แล้ว
ที่ระยองครับ
ที่ระยองไปไกลด้วยคันเป็นคนที่เดินทางคอนเสิร์ตก็ขับรถคนเดียว
ผมหายจากบรรยากาศนี้ไปนานมาก
นานจริงๆนะ
คือคิดถึง
เดี๋ยววันหลังฮะเราจะพาไปรู้จักกับนี่เลยฮะชัดบอดี้สแลมแบบเต็มๆนะก็ไงเอาใจเชียร์ช่วยนะขอให้
อยากจะช่วยเลยครับ เดี๋ยวเปลี่ยนชุดแล้วครับ กลับบ้าน
<laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับ โอ้จะรอดไหมเนี่ยสัมภาษณ์วันนี้
ซินเวียของพี่กิกี้400 ม้าลีครับ คนนี้นะครับเฉพาะแห่งความโหดครับ ซินเวียสีดำ
ตอนนี้เราก็อยู่อีกหนึ่งนักขับเขาเรียกว่าดุดันและโหดเหี้ยมอำมหิตมากไม่ใช่เขาเรียกว่าเห็น track เราต้องเป็นขยี้ตอนนี้อยู่น้องเอสน้องเอสสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างสนามนี้
ก็ในสนามที่หนึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้อันดับสองครับผม
อ๋ออันดับ 2แล้วเห็นการตัดสินและ
ใช่
การให้คะแนนเป็นยังไงบ้าง
ก็ในสนามของD1เนี่ยเขาใช้เป็นระบบ DOS ช่วยใช่ไหมครับ ก็รู้สึกว่าโอเค happy ครับกับการตัดสินโดยใช้ระบบ DOS ครับ
เพราะว่าจะเห็น angle และ speed
ใช่เพราะว่าเหมือนแบบระบบ DOS มันไม่มีความรู้สึกอย่างที่กรรมการเขาบอกครับ คือระบบ DOS ไม่มีความรู้สึกเขาอยากให้คนไทยเนี่ยปรับตัวเข้ากับระบบ DOS ให้ได้ ใช่
อย่างนี้ก็ได้อีกอารมณ์หนึ่งเลย
ใช่ครับ
แล้วการให้คะแนนโหดไหม
โหดไหมก็ค่อนข้างโหดเหมือนกันครับคือถ้าต่ำกว่า94คะแนนนี่ก็แทบแบบว่าไม่เข้าแล้วอ่ะใช่
ปิว <laughs> แทบจะปิว
ใช่
แล้วเขาเรียกว่าประทับใจกับสนามนี้ยังไงบ้าง
สนามนี้ประทับใจก็คงเป็นประทับใจเรื่องของกฎระบบดอสครับ
อ๋อการให้คะแนน
ระบบของดอสใช่การให้คะแนนคือเหมือนกับว่าทุกอย่างต้องเป๊ะ
อ่ะฮะ
อย่างเราถ้าเรา battle เนี่ยรอบเรานำเราก็ต้องขับให้ได้ตามที่เรา qualify เพราะว่าระบบมันจะจับเอาไว้หมดเลย
ก็คือว่าเปลี่ยนการขับขี่แบบใหม่ออกมาอีก
ใช่ใช่คือถ้าเกิดสมมติว่าเรา battle เนี่ยเราไปเปลี่ยนสไตล์นำแบบเราเน้นเร็วไม่เอา angle เดียวเงี้ยระบบดอจับออกมาแล้วคะแนนเราก็น้อย
โอ้โห
ใช่
ก็พูดง่ายว่าเป็นอีกหนึ่งการให้คะแนนที่ค่อนข้างจะ ทำให้รู้สึกว่าสบายใจขึ้น
ใช่ครับ
นะยังไงก็เอาใจเชียร์และช่วยน้องเอสของเราเหมือนเดิมนะขอบคุณมากครับ
ครับ
โอ้ยเด็กดีๆอย่างนี้ต้องรีบส่งเสริมกันนะ
ตามด้วยซิเวีย
เดี๋ยวเบรกกันสักครู่ฮะแหมพักกันสักหน่อยเดี๋ยวช่วงหน้าไปดูนี่ฮะ Lamborghini ครับสุดยอดจิ๊ดจ๊าดแค่ไหนเราต้องไปรู้จักกับ TKF สักครู่ครับ
เอาละครับตอนนี้เราได้มาอยู่ในที่เขาเรียกว่าสำนักแต่งที่เขาเรียกว่าแนวหน้าประเทศไทยหนึ่งที่ครับตอนนี้เราอยู่กับนี่เลยครับพี่แถม TKF สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างพี่มาถึงข้างในผมเห็นแบบบรรยากาศแล้วโอ้นี่มันญี่ปุ่นชัดๆอะพี่
ก็ เป็นความชอบส่วนตัวนะครับตั้งแต่สมัยเราเป็นวัยรุ่น
ฮะ
มันคือความฝัน
ครับ
นะครับ
ต้องถามก่อนที่เขาเรียกว่า GT Super Cup คืออะไรพี่
คือจริงๆเนี่ย เบื้องต้นเนี่ย มันมาจากความชอบส่วนตัวที่เราชอบรถสปอร์ตแล้วนอกจากการชอบรถสปอร์ตแล้ว เราก็ชอบในด้านการตกแต่งก่อนตั้งแต่ขับรถโรเตี้ยอะไรเงี้ย
อ่า
ประมาณนั้นนะครับ จนกระทั่ง วันหนึ่งเราได้มาทำธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์ และ ในส่วนของรถยนต์มันก็คือธุรกิจ
ครับ
แต่ในส่วนที่พอเรานั่งกันอยู่ตรงนี้เนี่ย เป็นความชอบเป็นอะไรที่เราวัยรุ่นเราฝันไว้
พูดง่ายว่าสมัยเด็กๆก็มีความฝันทุกคนว่าอยากจะได้อยากจะทำ
มากกว่า ครับ
ตอนนี้ก็เลยได้ทำ
ครับ
จริงๆแล้วพี่แถมเองก็ทำศูนย์นิสสันอยู่
ครับผม อันนั้นคือธุรกิจผมคิดว่านะครับ แต่จากตรงนี้เนี่ย สมัยก่อนคุณเคยดูหนังเรื่อง The Fast เราเคยดูตั้งแต่ภาคแรก
ฮะ
ผมอยากเป็นวินดีเซลตอนนั้น
โอ้โหเป็นวินดีเซล
นะครับ มี shop ไปทำรถของเราเองอะไรเองนะครับ
ฮะ
ซึ่งสมัยก่อนมันคงได้แต่คิด
ฮะ
จนกระทั่งวันหนึ่งมาทำธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์
ครับ
ก็คือเริ่มจากนิสสัน
อ่าฮะ
นะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยในส่วนของนิสสันเนี่ยเรามี รถ performance car ค่อนข้างเยอะเป็นที่ยอมรับในแง่ของ performance
ฮะ
เราก็เลยคิดว่าอยากจะทำ อะไรที่มันนอกเหนือจากนั้นไปชอบส่วนตัว
เป็นที่มาของที่นี่
ใช่ครับ
และที่สำคัญฮะถ้าใครนึกอะไรไม่ออกจะเห็นโลโก้ TKF เยอะมากในไม่ว่าจะเป็น drift เป็น circuit เป็นทางเรียบเป็นอะไรเยอะแยะมากมาย
ก็ ส่วนมากก็มาจาก น้องๆก็มีอะไรก็ จะช่วยเหลือกันในแง่ของเทคนิค นะครับอยู่ตลอด
แล้วอย่างส่วนข้างหลังเองเนี่ยบอกเลยว่าโอ้พระเจ้านี่เหมือนญี่ปุ่นตรงที่ผมไปแล้วผมชอบคืออู่สำนักงานแต่งเขาทุกอย่างหรือ shop เขาจะมี dyno เป็นของตัวเอง
ครับ
ที่นี่ก็มี dyno ขับ4เป็นของตัวเอง
ครับผมสมัยก่อนเวลาเราพูดถึง dyno
ฮะ
เนี่ยเราจะคิดถึงรถที่ modify เยอะๆแรงๆแต่จริงๆแล้วน่ะในส่วนนั้นเนี่ย
ครับ ฮะ
มันไม่เยอะมาก
ครับ
งานหลักของผมจริงๆที่ใช้ dyno เนี่ยก็คือในแง่ของการทดสอบรถยนต์
อ๋อ
วันนี้แทนที่เรา ทำรถเสร็จหรืออะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยแล้วเราต้อง test การไป test อยู่บนถนนเนี่ยหนึ่งมันจะทำให้ค่อนข้างไม่ค่อยเที่ยง
ฮะ
สองก็คือจะในแง่ของความปลอดภัย
ใช่ใช่
นะครับเพราะนั้นเนี่ยเราสามารถจะ test บน dyno ดีกว่า
สามารถปรับจูนได้หมด
ใช่ครับ
คือพูดง่ายว่าสมัยก่อนน่ะไม่มี dyno ก็อาจจะเป็นไปลองถนนแล้วก็ จูนกันบนถนนแต่ที่สำคัญเห็นเป็น
ใช่
dyno ขับ4ด้วยเหรอพี่
ก็จริงๆแล้วลูกค้าผมส่วนใหญ่ที่นี่เนี่ยกลุ่มหนึ่งจะเป็น
ฮะ
GTR ซึ่งจะเป็นรถขับสี่
ฮะ
นะครับ
พูดถึงคำว่าเป็น GTR ที่นี่รับ modify รถอะไรบ้างครับ
คือจริงๆเนี่ยก็ แทบทั้งหมดนะครับ
ฮะ
แต่หลักๆเลยที่อาจจะมีความพร้อมทั้งในแง่ของอุปกรณ์อะไหล่
ครับ
ต่างๆเนี่ยก็คงจะเป็น 350 370 แล้วก็
นะฮะ
GTR
แต่ตัวพี่แถมเองก็ขับ GTR อยู่แล้ว
ครับผม
350แน่นอน แต่เห็นอยู่เห็นแล้วบาดใจมากกระทิงเปี่ยวฮะ Lamborghini
ครับ
สีดำด้านด้วย
หลายปีที่ผ่านมาเนี่ย นอกจากตลาดรถสปอร์ตญี่ปุ่นที่โตขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วเนี่ย
ครับ
ยังมีลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยกลุ่มผู้เล่นอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มพวกซุปเปอร์คาร์ที่โตขึ้นมาค่อนข้างเร็วด้วยเหมือนกัน
ฮะ ฮะ
สำหรับรถญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะถือว่าเราอยู่ในจุดหนึ่งแล้วเป้าหมายต่อไปก็คงเป็นในแง่ของซุปเปอร์คาร์แต่ง
คำว่าซุปเปอร์คาร์แต่ง พี่ช่วยขยายความให้ผมเข้าใจนิดหนึ่งได้ไหมพี่
คืออย่างวันนี้เนี่ยรถซุปเปอร์คาร์ที่อยู่ในบ้านเราส่วนมากก็จะเป็น standard ทุกอย่างเนี่ยแทบจะเป็น standard จาก โรงงานเลย
ฮะ
ผมอยากจะชี้ให้เห็นว่าเราสามารถเล่นกับเขาได้นะครับมากกว่านั้น วันนี้เนี่ยคนซื้อรถซุปเปอร์คาร์คันหนึ่งจะ10 ล้านก็ดี20 ล้านก็ดี
ฮะ
วันนี้เนี่ยคนกลุ่มนี้ ชอบความแตกต่าง
แน่นอนเพราะว่าเข้ามาที่นี่ต้องมีความแตกต่างเยอะทีเดียว
นะครับ แต่คราวนี้เนี่ยคุณจะทำอะไรกับเขาล่ะให้มันแตกต่าง
ฮะ
ให้มันรถหนึ่งคันเนี่ยมันมีอะไรที่มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวคุณหลายๆอย่างตรงนั้นเนี่ยควรจะเล่นเป็น step ขึ้นไป
ครับเช่น
นะครับ เบื้องต้นนะครับ part
อ่าฮะ
ล้อ ระบบช่วงล่าง นะครับ ท่อไอเสีย ระบบกรองอากาศ
กองอากาศ
นะครับเราสามารถ modify ก็ได้
อ๋อ
นะครับ
ก็พูดง่ายว่า step เป็นที่ทำให้เขาเดินทางได้สะดวกมากขึ้นทุกอย่าง
ใช่ครับ
flow มากขึ้นลดน้ำหนัก
ครับ
body part
ใช่ครับ
โอ้โหแต่เมื่อกี้เห็นแวบๆเหมือน ท่านประธานจากที่ไหนครับพี่
เป็นท่านประธานเนี่ยจาก HK ประเทศญี่ปุ่นครับ
ประธานเลยเหรอฮะ
ครับ
ถามได้ไหมพี่มาที่นี่มีอะไรพิเศษป่ะครับ
คืออาจจะเป็นเพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยผมจัดชุดเป็นแพ็กเกจสำหรับ GTR ค่อนข้างเยอะแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของทาง
อ่าฮะ
HK ค่อนข้างเยอะด้วยเหมือนกัน
อ๋อ
คือที่นี่เนี่ยผมจะเน้นเป็นแพ็กเกจ
ครับ
สามารถติดตั้งได้ใช้เวลาไม่นานเห็นประสิทธิภาพอย่างชัดเจน
นี่เป็นคิดมาละใส่ได้เลย
ครับ
อย่างนั้นเลย
ใช่ครับ
อ๋อนี่ก็แสดงว่าเป็นอีกหนึ่งตัวแทนเลยป่ะครับ
ครับผม
นอกจาก HKS แล้วมีอะไรอีกครับพี่
ก็จริงๆเนี่ย นอกจาก HKS แล้วผมก็จะเป็นตัวแทนจำหน่าย ล้อ BC Force นะครับ
สวยมาก
แล้วก็โช้ค ช่วงล่างของ RS Sport
อ๋อ
นะครับเป็นหลักๆ
เรียกว่าแหมไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะกับที่นี่สำนักแต่งนี่แบบเข้ามาเห็นแล้วโอ้ สำนักแต่งหรือโชว์รูมหล่อๆนั่งแล้วสบายใจ
สังเกตง่ายๆรถที่ผมทำ
ฮะ
จะนอกจากความแรงหรือประสิทธิภาพแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมจะเน้นตามไปด้วยก็คือรถต้องหล่อนะ
ครับ อ่าใช่
ต้องสวย ผมถือว่าวันนี้เราไม่ได้เป็นช่างซ่อมรถ
ฮะ
ผมคิดว่าเราเป็นศิลปิน
แบบศิลปินมองอ่ะ
คือใช่คือรถเนี่ยผมทำรถ รถคืองานศิลปะ
ฮะ
วันนี้เราต้องทำให้เขาหล่อด้วย
ครับ
สวยแตกต่าง
เอาพูดง่ายๆแล้วว่ามาที่เนี่ย คืออยากได้อะไรบอกพี่แถม พี่แถมจัดให้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ในเครื่องยัน body เลย
ครับ
อนาคตที่มองไว้จะทำอะไรอีกพี่
ก็ อย่างที่ผมเรียนไว้ข้างต้นนะครับว่าวันนี้เนี่ยเป้าหมายใหม่สำหรับการทำงานก็คือตลาดซุปเปอร์คาร์
แน่นอนต้องเห็นแน่นอน
ครับผม
เป็น service เป็น modify เป็น part ทุกอย่าง
ครับผม
ในประเทศไทยยังไม่ค่อยมีนะพี่
ยังไม่มีเลยครับ จริงๆถ้าแนวนี้เนี่ยคุณจะไปเห็นพวกอเมริกา
ครับใช่
พวก Underground พวก Hebner พวกนี้
ใช่ที่เขาใส่เทอร์โบ
นะครับ ครับ
part นอกล้อแม็กทุกวันนี้บางทีเห็นบางที่เขาบอกว่าล้อเนี่ยก็คือ
ครับ
ไม่โรงงานละทุกคนเริ่มเปลี่ยนจากล้อโรงงานมาเป็นล้อซิ่งกันละ
ครับผมรถหนึ่งคันเนี่ย มันมีความเป็นเรา วันนี้เนี่ย คุณขับรถมา คันหนึ่ง10 ล้าน20 ล้าน ถามว่า อะไรที่มันจะเป็นสิ่งที่มันบ่งบอกว่าเฮ้ยนี่มันคือรถของคุณนะ
อ่า
นี่
เป็นเอกลักษณ์
ครับ
ต้องเรียกว่าสุดยอดจริงอย่างตัวรถพี่แถมเองก็แลมโบดำด้านเบาะก็ไม่เหมือนใครละ
ครับ
ทั้งระบบกรองอากาศชุด part
ครับ
มีโปรเจกต์ใหม่ๆไหมพี่ช่วงนี้จะมีอะไรอีกไหมพี่บอกได้ไหม
ก็ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับก็คงจะ step อย่างนี้เนี่ยก็คงรอชุด part ใหม่
อ่าฮะ
นะครับ
บอกได้ไหมว่าตรงนี้อยู่ที่ไหนครับพี่
อยู่ตรงถนนพุทธสาครนะครับ ถนนสายที่ตัดใหม่
ครับ
นะครับ
แน่นอนนะครับหรือว่าใครสนใจยังไงอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทรมาได้เบอร์ข้างล่างนี้นะครับแหมวันนี้เราก็ได้ detail ดีจากพี่แถมของเรามันไม่รบกวนแล้วครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สุดยอดจริงๆเลยอ่ะเขาเรียกว่าหาที่ไหนไม่ได้แล้ว
เราไปดูการแนะนำตัวของทั้งสองคนกันหน่อยครับ สวัสดีครับ My name is Ivan. I'm from Malaysia. I represent Red Bull Drift in Thailand. This is my car. For all my fans, I hope you
ดูแชมป์จากสนามหนึ่งเลทมาก่อนครับดาวิเด โอ้ยังแรงต่อเนื่องครับดาวิเด แรงต่อเนื่องโอ้คุณจะเริ่มลงเพิ่มอีกแล้วครับโอ้โห ไม้เด็ดตั้งแต่เมื่อวานครับอาวุธเด็ดของเกม
ตอนนี้เราอยู่กับอีกหนึ่งแชมเปี้ยนสนามที่หนึ่งเลยนะเนี่ย โอ้โหน้องเดฟสวัสดี
สวัสดีครับ
ทางนี้สวัสดีครับ
เอาครับสวัสดีครับพี่
โอ้ย
นิดนึงก็เอาอ่ะ
นะขอนิดหนึ่ง
ครับ
เห็นถ้วยข้างหลังแล้ว ไอ้ยะ
ผมชอบคำนี้มาก
แชมเปี้ยน D1
โอ้โห
ไม่ต้องไปถึงนู่นเลย
ถูกใจถูกต้องฮะเราไม่ต้องไปไกลเราปิดคำนี้ทุกอย่างก็เหมือนกัน
แนะนำแล้วกลับบ้านทาสีเลย
นี่เดี๋ยวเอาสีทองครับ
<laughs> ก็เราคิดว่าไงวันนี้การให้คะแนน
ก็สำหรับการให้คะแนนในรอบ qualify นะฮะคือ
อ่า
วันเนี้ยวันแรกเนี่ยนะฮะยังถือว่าหลายๆคนยังไม่เข้าใจกันอยู่ว่า
อ่า
กฎเกณฑ์การให้คะแนนของอะไรระบบปฏิบัติการ
อ่าฮะ
DOS เนี่ยมันต้องการอะไร
อ่าฮะ
เหมือนกับเวลาเราไปแข่งแล้วเราอยากรู้ว่ากรรมการคนนี้ต้องการยังไงเราก็จะขับตามที่กรรมการต้องการใช่ไหมฮะแต่ว่าเมื่อวานหลายคนยังไม่เข้าใจว่าอ้าวทำไมบางคันตรงแล้วยังได้คะแนนทำไมอะไรอย่างเงี้ยเอาง่ายๆฮะระบบ
อ่า อ่า
DOS เนี่ยต้องการความเร็ว
และ angle
angle
เพราะมันมี
ความ smooth
โมเมนตัมอยู่ข้างใน
ใช่มีหลักๆเลยคือ angle แล้วความแรงเหวี่ยง
อ่า
ยิ่งเรามาเร็วแรงเหวี่ยงเยอะคะแนนมันจะเพิ่มเยอะ
ชอบไหมชอบไหม
ถือว่าโอเคนะฮะหนึ่งมันตัดสินโดย
คอมพิวเตอร์
อ่าฮะ
ไม่มีการลำเอียง
โอ้ย
นี่ข้อแรกที่ผมชอบเลย
อ่า
ข้อ2เนี่ย เรื่องลายบางทีอาจจะมีแบบนิดๆหน่อยๆ
อ่าฮะ
ที่แบบว่าอ้าวทำไมตรงได้คะแนนแต่กรรมการบอกมาคำเดียวจบเลยว่า
อ่าฮะ
คุณก็ดูแล้วกันว่าคนที่ตรงได้คะแนนเยอะจริง แต่ก็ยังแพ้คนที่ขับได้ดีกว่า
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นแล้วคุณอย่ามาพะวงคุณพะวงตัวเองว่าคุณต้องทำให้ดีที่สุดดีกว่า
การให้คะแนน
การให้คะแนนและรอบ battle ก็ยังใช้ระบบ DOS อยู่
ก็ยังพ่วงกันอยู่
ไม่ใช่ ถูกต้องหนึ่งคือคันนำเนี่ยจะใช้ระบบ DOS คือต้องวิ่งลายให้ได้เหมือนเดิม
อ่าฮะ อือฮึ
คะแนนจะมีการบวกลบ ถ้าสมมติคันหน้าวิ่งดี คันหลังวิ่งชิดก็จะกลายเป็นเสมอ
อ่าฮะ
แต่ถ้าคันหน้าวิ่งผิดลาย คันหลังห่าง ก็ยังเป็นเสมออยู่แต่ถ้าคันหน้าวิ่งดีเลย
อ๋อ อ่า
ลายเต็มคันหลังห่างกลายเป็นคันหน้าได้คะแนน
อ่า
มันจะมีระบบช่วยไว้เพื่อเป็นการว่าทั้งกรรมการและคอมพิวเตอร์ทำงานร่วมกัน
ถูกต้องที่สุดแน่ยังไงวันนี้เราก็ร่วมเชียร์สนามที่2กันต่อไป
ครับผม
ขอให้ได้ถ้วยกลับบ้าน
ตอนนี้หนักใจแล้วฮะ
ทำไม
ข้างๆผมครับ
นั่น
เอ็มอัตพลประกอบเกียร์
ประกอบของ
ประกอบของ ได้ qualify ตอนนี้ 99.78 ขึ้นอยู่อันดับหนึ่งเกือบ100เต็มฮะ
โอ้
เหนื่อยผมแล้วฮะ
ทำไงอะทำไงอะ
ทำใจเอา100คะแนนกับเขาบ้าง
<laughs> โอเคไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จอีกหนึ่งถ้วยแล้วกันพี่จะได้เอาถ้วยกลับบ้านด้วยนะ
ครับผม ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สุดยอดอ่ะสุดยอดอ่ะ เป็นยังไงบ้างฮะสัปดาห์นี้เราได้พามาดู D1 ที่ไทยนะฮะ D1 ที่ไทยเขาเรียกว่ารวมขา drift แหมต้องบอกเลยว่ามันจี๊ดจ๊าดกันน่าดูเลยที่สำคัญพลาดไม่ได้ฮะยังมีสนามต่อไปที่1ที่2เราได้รู้แล้วว่าใครเป็นแชมป์สนาม1สนาม2แต่ที่สำคัญฮะ8คนสุดท้ายที่จะเข้ารอบไปชิงกับญี่ปุ่นนะฮะจากญี่ปุ่นเลย8คนเพราะฉะนั้นห้ามพลาดรายการนี้สนุกสนานแน่นอนติดตามกันให้ได้ฮะแต่ที่สำคัญต้องบอกเลยว่าเวลามันของเราหมดแล้วเหลือเกินยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีทั้งหลายที่อยู่มุมจอข้างล่างนี้ฮะรวมไปถึงสถานที่ดีๆแห่งนี้ฮะโอ้ยงานD1ครับสุดยอดจริงกับเมืองทองธานีแล้วก็สยามกีฬานะฮะขอบคุณมากครับ inspire ด้วยโอ้ยเยอะแยะมากมายไปแล้วฮะเจอกันสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครั้งเดียวที่เกิดมา ครั้งหนึ่งที่ได้ทำฝันนั้นไม่เกินกว่า ค้นหามันหรือยัง ครั้งนี้ต้องลองแล้วขอทำให้คลายแม็กซ์ ถึงคราวที่ต้องลุย เอาให้หมดแม้ นี่ละมันนี่ละฟันพร้อมหรือยังพร้อมจะมากันถึงเวลาต้องหาความมันขอสักวันได้ไหม ค้นหาความท้าทายแปลกใหม่ให้ใจเรา ถึงเวลาต้องหาความมันขอสักวันได้ไหม ค้นหาความท้าทายแปลกใหม่ให้ใจเรา พร้อมไหม นี่แหละมัน